การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนดีใจที่จากกัน สวัสดีค่ะ พี่แตงกวาเองนะคะ เนื่องจากเรื่องนี้สามารถ mix รวมได้หลายหัวข้อเลยนะคะ พี่จึงขออนุญาต mix รวมกันไปเลยค่ะ มี ห้า หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ดีใจที่ได้จากกันจากน้องน้ำผึ้ง สอง คนสวยและคนไม่สวย สาม เด็กที่มีแต่คนรักและเด็กที่เป็นส่วนเกินจากน้องเบลกับน้องโบวี่ค่ะ สี่ ครอบครัวลำเอียงและ ห้า พ่อแม่รักแต่น้องจากน้องออกัสค่ะ และสำหรับใครอยากจะแนะนำเรื่องไหนเพิ่มเติมช่วงนี้ต้องรอนานหน่อยนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นเดือนเพราะว่าตอนนี้คิวแน่นมากๆค่ะ ฉันชื่อจานสี ส่วนน้องของฉันชื่อผู้กัน พวกเราเป็นพี่น้องฝาแฝด แต่เป็นฝาแฝดเทียม แฝดเทียมที่ว่านั่นก็คือ พวกเราเกิดมาพร้อมกัน แต่หน้าตาไม่เหมือนกัน ถ้าให้เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆ ก็เป็นเพียงแค่พี่น้องที่เกิดมาพร้อมกันเท่านั้น แหมน้าเอมไม่ได้มาเยี่ยมนาน หลานๆของน้าเนี่ยโตขึ้นเป็นกองเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะหนูผู้กัน หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอย่างกับตุ๊กตา
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะยายเอมไม่เหมือนยายจานสีคนพี่นี่หรอกขี้ริ้วขี้เรไม่รู้ว่าพี่น่ะไปหยิบผิดที่โรงพยาบาลมาหรือเปล่า
คำพูดที่แม่พูดทีเล่นทีจริง แต่ความเจ็บที่ฉันได้รับในใจมันกลับไม่ใช่เล่นๆเลย นี่ยังไม่รวมเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ต่างก็ชอบแต่ผู้กัน ผู้กันนี่น่ารักชะมัดเลยอะ
นั่นน่ะสิไม่เหมือนจานสีจานสีไม่เห็นน่ารักเหมือนผู้กันเลย เป็นอะไรไปเธอทนฟังไม่ได้หรอจานสี ได้เลยทำเป็นเงียบไม่โต้ตอบฉันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอรู้เองว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น โอ้ยทุกคนช่วยฉันด้วยจานสีแกล้งฉัน
ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะจานสี
ใช่ใช่เธออิจฉาผู้กันใช่ไหมที่เขาน่ารักกว่าเธอน่ะ ไม่ไหวเลยหน้าตาไม่สวยแล้วยังทำนิสัยไม่ดีอีก
เดี๋ยวสิเพื่อนๆทุกคน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผู้กันเลยนะ อย่ามาโกหกหน่อยเลย ถ้าเธอไม่ทำผู้กันเขาจะล้มลงไปได้ยังไง มันเป็นแบบนี้มาตลอด ไม่ว่าฉันจะพูดยังไง ทุกคนก็เชื่อแต่คำพูดของผู้กันเท่านั้น วันเวลาล่วงเลยผ่านไปจนพวกเราขึ้นเรียนชั้นมัธยม ทุกคนก็ยังนิยมชมชอบแต่ผู้กัน ดูสิผู้กันดาวโรงเรียนเราน่ารักจังเลยนะ
แต่พี่สาวไม่ยักจะสวยเหมือนน้องเลยแฮะ
ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่ฉันต้องทนอยู่กับคำพูดเสียดสีและเปรียบเทียบแบบนี้
ผู้กันของแม่น่ะทั้งสวยทั้งน่ารักได้เป็นถึงดาวโรงเรียนไม่เหมือนคนพี่หรอกไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยสักอย่าง
พ่อภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะผู้กัน
หลายต่อหลายครั้งที่พ่อกับแม่ทำเหมือนกับว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่ในบ้าน ทำเหมือนกับฉันไม่มีความรู้สึก และทำเหมือนกับว่าฉันเป็นส่วนเกิน
เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ จานสี พี่สาวของฉัน
ขอร้องล่ะ ตอนนี้ฉันอยากอยู่คนเดียว
จานสี นี่เธอกล้าเมินฉัน และปิดประตูใส่หน้าฉันงั้นเหรอ
นี่ผู้กัน เธอก็ได้ทุกอย่างจากทุกคนเขาอยู่แล้วอะ แล้วเธอจะมาเอาอะไรจากฉันอีก
<laughs> เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่พอเห็นเธอทำหน้าแบบนั้นแล้ว มันรู้สึกชอบใจบอกไม่ถูกอ่ะ
เพราะว่าฉันไม่ใช่ลูกคนโปรด ฉันจึงต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายด้วยตัวเอง รออาหารสักครู่นะคะลูกค้า ฉันพยายามทำงานและเก็บเงินเอาไว้
นี่จานสี วันนี้น่ะ เงินเดือนเธอออกใช่ไหมฉันขอบ้างสิ
เธอก็ได้จากพ่อจากแม่อยู่แล้วนี่ผู้กัน ทำไมถึงมาขอฉันล่ะ
ไม่ต้องมาถามน่ะจะให้หรือไม่ให้
ฉันต้องเก็บไว้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียน ฉันให้เธอไม่ได้หรอก
โอเคสรุปว่าไม่ให้สินะงั้นเดี๋ยวมาดูกัน
พูดแบบนี้เธอจะทำอะไรของเธออีกล่ะผู้กัน จะเรียกร้องความสนใจจากพ่อจากแม่อีกสินะ
เดี๋ยวก็รู้นะ ช่วยด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่จานสีอ่ะอยู่ๆเขาก็มาตบหนูค่ะ
เดี๋ยวสิ นั่นเธอตบหน้าตัวเองไม่ใช่หรอ
จานสีเธอนี่มันเด็กเลี้ยงแกะชัดๆจะมีใครกล้าบ้าตบหน้าตัวเองให้มันเจ็บล่ะ นี่มันอะไรกันยายจานสีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมถึงมาทำน้องแบบนี้
คุณแม่คะฟังหนูก่อน หนูไม่ได้ทำอะไรน้องเลยนะคะ เขาตบหน้าตัวเขาเองอะ
คุณแม่อย่าไปฟังค่ะหนูขอเงินเขาแต่เขาไม่ให้แล้วเขาก็มาตบหนูด้วย
<laughs> ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ตบหนูทำไมคะ
ก็สั่งสอนแกว่าอย่าได้ทำแบบนี้กับน้องอีกนะสิ
คุณแม่ไม่ฟังคำพูดของฉันอีกตามเคย และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันได้เห็นสีหน้ายิ้มเยาะของผู้กัน ด้วยความสวยน่ารักของผู้กัน ไม่ว่าเธอจะไปประกวดเวทีไหน เธอก็ชนะไปซะหมด ยิ่งทำให้เป็นที่รักของพ่อกับแม่มากขึ้นไปอีก รางวัลชนะเลิศได้แก่ น้องผู้กันค่ะ และแน่นอนว่าพ่อกับแม่ก็ต้องชื่นชมเธอเป็นธรรมดา
เก่งมากๆเลยจ้ะผู้กันอย่างนี้สิถึงจะสมเป็นลูกของแม่
ใช่ลูก ลูกนี่มันตัวเงินตัวทองของพ่อแม่ชัดๆเลย
เอิ่มเอาตัวอื่นได้ไหมคะพ่อ
ส่วนฉันก็ยังคงเป็นส่วนเกินไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยความที่ประกวดชนะมาหลายที่ทำให้ผู้กันเริ่มมีงานถ่ายปกนิตยสารต่างๆ
โอเคครับ สวยมากๆเลยครับ คุณผู้กัน
เหนื่อยไหมครับ คุณผู้กัน
ไม่หรอกค่ะ คุณผู้ชง แค่เห็นหน้าคุณเนี่ยก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชงเป็นไฮโซหนุ่มที่มาติดพันผู้กัน และทั้งคู่ก็ได้มั่นหมายกันในเวลาต่อมา พ่อแม่ก็น่าชื่นตาบานอีกตามเคย ส่วนฉันก็ยังคงเป็นเหมือนฝุ่นในบ้านอีกเช่นเดิม ไม่มีใครหันมาสนใจมองฉัน เมื่อพวกเราเข้ามหาวิทยาลัย ทุกอย่างก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ราวกับว่ามันเป็นหนังที่ถูกเล่นฉากเดิมซ้ำๆ ผู้กัน พี่สาวเธอนี่ไม่ค่อยสวยเลยนะ
ก็นั่นนะสิจ้าเพื่อนๆ ถ้าฉันเกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นน่ะ ฉันคงลาตายไปแล้วล่ะ
<laughs> ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ยนั้น มีเสียงสะอื้นของฉันแอบซ่อนอยู่ แต่คงไม่มีใครสัมผัสถึงมันได้ ฉันเฝ้าถามตัวเองด้วยความน้อยใจว่าฉันผิดหรอที่ฉันเกิดมาเป็นคนไม่สวย ฉันมัวแต่เมอจนไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่ามีใครหนึ่งคนกำลังเดินเข้ามา เออ สวัสดีครับ ผมชื่อแดเนียล เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมครับ เดี๋ยวนะคะ คุณอยากจะมาเป็นเพื่อนกับคนอย่างฉันเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ใครๆเขามองว่าคุณขี้เร ผมว่าคุณสวยมากเลยครับ <laughs> คุณคงจะหมายถึงว่าสวยมากใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วครับ ต้องขอโทษด้วย ผมพูดไทยยังไม่ค่อยชัด กลายเป็นว่าตั้งแต่วันนั้นมา เราสองคนก็กลายมาเป็นเพื่อนกัน คุณแดเนียลคะ คุณคิดว่าถ้าฉันเรียนจบมีงานทำ ฉันไปทำศัลยกรรมดีไหมคะ เรื่องนั้นผมว่าอย่าเลยครับ คุณจานสี คุณเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีอยู่แล้วนะครับ แต่คนอื่นเขาชอบว่าฉัน แล้วก็เอาฉันไปเปรียบเทียบ คนพวกนั้นต่างหากครับ ที่ต้องทำศัลยกรรม ศัลยกรรมที่หัวใจครับ หลังจากที่ฉันได้ยินประโยคนั้น ฉันก็รู้สึกยิ้มออกมาได้ ผมขอตัวก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เอ่อ คุณแดเนียลคะ มีอะไรหรือเปล่าครับ คือขอบคุณนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ตั้งแต่ที่คุณแดเนียลเข้ามาเป็นเพื่อนกับฉัน ฉันก็รู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ หลังจากนั้นต่อมา ฉันก็ไปช่วยคุณแดเนียลเขาทำฟาร์ม ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน รู้แค่ว่านี่เป็นฟาร์มของครอบครัวเขา เราสองคนสนิทกันมากขึ้นทุกวัน จนมันกลายเป็นความรัก เวลาต่อมาพวกเราทุกคนเรียนจบ ผู้กันก็ได้แต่งงานกับคุณผู้ชง
วันนี้ลูกพ่อสวยจริงๆเลย
ฉันน่ะจะได้แต่งงานกับไฮโซชื่อดัง ไม่เหมือนเธอหรอกนะ ต้องไปคลุกดินคลุกทรายอยู่กับฟาร์ม อยู่กับสัตว์ตัวเหม็นๆ นี่สินะที่เขาว่าแข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนานะมันแข่งกันไม่ได้
ฉันชินกับคำเยาะเย้ยพวกนั้นของผู้กันแล้วล่ะ แต่วันนี้ฉันมีธุระที่สำคัญกว่านั้น นั่นก็คืออยู่ๆคุณแดเนียลก็เรียกฉันออกมาที่ฟาร์ม เอ๊ะ ไก่พวกนี้ แปลกจังเลยอ่ะ นี่ใครมาทำอะไรแบบนี้ไว้เนี่ย ผมเองครับ คุณจานสี ชอบไหมครับ ผมอยากจะเซอร์ไพรส์คุณ และผมก็อยากจะขอคุณแต่งงานด้วย คุณแต่งงานกับผมได้ไหมครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มองเห็นคุณค่าของคนอย่างฉัน อย่าพูดแบบนั้นครับ คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ผมรักคุณนะครับ น้ำตาของฉันไหล แต่ว่าไม่ใช่จากความเสียใจอีกต่อไป เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติและอบอุ่นหัวใจ ทางด้านผู้กัน เมื่อแต่งงานอยู่กินกันได้ไม่นาน ก็มีปากเสียงกับสามีอย่างหนัก เนื่องด้วยเรื่องความเจ้าชู้ของเขา และเมื่อผู้การรู้ข่าวว่าฉันกำลังจะแต่งงาน ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรง
ไม่จริงอะค่ะคุณแม่ มันจะมาได้ดีกว่าหนูได้ยังไงกัน ใจเย็นๆลูกผู้กัน ตั้งสติก่อน
ใช่แล้วค่ะ สาเหตุที่ผู้กันไม่พอใจนั้น เพราะว่าที่จริงแล้วคุณแดเนียลไม่ใช่คนธรรมดา งดงามมากเพคะ ว่าที่องค์ราชินี ฉันเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานนี้เองว่าคุณแดเนียลมีเชื้อพระวงศ์และเป็นเจ้าชายแห่งแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่ง ขอให้พระองค์มีความสุขพะยะค่ะ มีความสุขมากๆนะเพคะเจ้าชาย ตอนนี้ชีวิตของฉันก็เหมือนกับลูกเป็ดขี้เหร่ที่ได้มาเจอดินแดนของตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณโชคชะตาเหลือเกินที่ทำให้ฉันได้มาเจอกับคุณแดเนียล และสำหรับเรื่องร้ายๆที่ผ่านมา ฉันอยากจะบอกกับมันว่า ฉันดีใจนะ ที่ได้ลาจากมันมา จบแล้วค่ะเรื่องนี้พี่มิกรวมกัน ห้า หัวข้อไปเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆที่แนะนำกันมา อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ